สวัสดีครับช่องบ่าวด่อนคนโก้มาอีกแล้วพี่น้อง วันนี้เรามาเฮ็ดมองสามสั้นนำกันครับ มองสามสั้นก็คือสิบสองเส้นแปดเส้นห้าเส้น สามสั้นครับพี่น้อง ทาง เอฟ ซี เพิ่นสั่งมาครับ สิบสองเส้นนี้ เบอร์สามสิบครับ ลึก ยี่สิบตาครับ แต่ว่าเรามาตัดออก สองตาเหลือสิบแปดตาครับ เพื่อมันจะได้ลงโตกันครับ นี่มองแปดเส้นครับ เขาซื้อมาสามสิบตา เขาตัดออกห้าตาเหลือยี่สิบห้าตาครับ จะเหลือสองเม็ดครับพี่น้อง นี่หาเส้น หาเส้นนี้เขาซื้อมา สี่สิบ สี่สิบตาครับ หาเส้นนี้ เบอร์สิบห้าครับ แปดเส้น เบอร์ยี่สิบ ก็สิบสองเส้นนี่ก็ เบอร์สามสิบครับ พี่น้องเขาเบิ่งในการสู้ครับ เขาสู้กันแบบใดครับ นี่คือเสือกครับ เส้นใบเส้นมันนี่ครับนี่ครับ สามเส้นครับพี่น้องนี่ นี่ด่างเขียวห้องปูห้องครับพื้นครับ นี่ครับเสือกครับเส้นไว้เส้นมั่นครับ สามเส้นครับ เหลืออยู่ไม่สู้อีก เส้นหนึ่งครับ ตาใหญ่นี่สิบสองเส้นนี่เขาจะกด เขาสินับสิบสองตาครับ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเอ็ดสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้ายี่สิบ ยี่สิบตาครับ ตาน้อยเอา แปดเส้นเอาสามสิบครับหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเอ็ดสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้ายี่สิบ ยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่ยี่สิบห้ายี่สิบหกยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดยี่สิบเก้าสามสิบ นี่ครับ สามสิบตา ถอดไว้ก่อนครับ ตาน้อยเขาจะเอาสี่สิบตาครับ สองสี่หกแปดสิบสองสี่หกแปดยี่สิบยี่สิบสองยี่สิบสี่ยี่สิบหก ยี่สิบแปดสามสิบสามสองสามสี่ สามแปดสี่สิบ หาเส้นเหนียวสี่สิบสี่สิบตาครับ เราจะเป็นบ่วงแล้วครับ ปอมมาใส่ครับบัดนี้ครับ จากกองปอมครับ คือบ้องสามสั้นครับพี่น้อง สิบสองแปด สิบสองเส้นแปดเส้นห้าเส้นครับ เรียบร้อยครับพี่น้องแต่แรกครับ ความแรกมัน ใกล้สิแล้วแล้วพี่น้อง เฮ็ดให้พี่น้องเบิ่งครับ สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเอ็ดสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้ายี่สิบ ยี่สิบตาครับ แปดเส้นนี่สามสิบตาครับ สี่หกแปดสิบสองสี่หก สองยี่สี่ยี่หก เจ็ด เก้าสามสิบ สามสิบตา ตาน้อยสี่สิบครับ สี่สิบ เส้นนี้สี่สิบตา ไม่นี่ความยาวเมตรหนึ่งครับ อันนี้เป็นม่องไส้ครับเนี่ยม่องไส้ มันเป็นม่องไหลครับ สอดกล้องนี่ครับ เป็นบ่วงเลยพี่น้อง ยักเลยครับนี่ ดึงเขาแน่นๆครับ สามารถสอดนี่เขาแล้วก็ เพื่อความแน่นอีกรอบนึงครับ นี่ครับอยู่เรียบร้อยครับ นับมาเรียบร้อยแล้วครับ สิบสองเส้นเบอร์สามสิบครับ แปดเส้น เบอร์ ยี่สิบ ห้าเส้นเบอร์ สิบห้าครับ สิบสองเส้นนี้ลึก สิบแปดตา เขาซื้อมายี่สิบตาครับตัดออกสองตาครับ แปดเส้นลึกสามสิบตาครับ เขาตัดออกห้าตา ห้าเส้นนี้ สี่สิบตาครับ ลึกสองเมตรไม่ต้องตัดครับ นี่ครับ ยี่สิบตาครับ นี่ครับ สามสิบตาครับ ตาน้อยของเสื้อเขาก็ว่านับกันเลยครับเขากาเอาพอดีเลยครับ นับนับบ่ไหวครับตาน้อยครับ อยากนับก็ได้ครับ เดี๋ยวสู้แล้วเฮ้ยใส่ลูกอีกครับแบบนี้ครับ ครับลูกเขาบวงครับ สอดเขา ไม่สู้ดิย่าเม็ดหนึ่งครับ แบบนี้เนาะ นับแต่ตาง่ายแล้วครับ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสองสิบสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดสิบเก้ายี่สิบ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสอง หกเจ็ดแปด สิบ แปดเก้าสิบพอดี อ๋อ ความ ความนี่ความยาวของปอมก็ หกเส้นครับ หกเส้น ผมไม่ใหญ่หรอกพี่น้อง เพราะว่าเป็นน้ำนิ่งครับผมบ่ใส่ใหญ่ครับครับมองไหลนี่เขาใส่ใหญ่อยู่ครับ ดึงเนียนๆครับ นี่ เรียบร้อยพี่น้องเห็นมั้ยนี่ เนาะ ได้มาหลายปอมแล้วครับ นี่ก็สู้แต่เศร้าครับสวยมากกับล่มสู้ยากครับ เอาคลิปนี้ไว้สำนี้แล้วพี่น้องเด้อ คลิปต่อไปคือใส่ลูกม่องแล้วครับ ใส่ลูกม่อง ลูกม่องเขาก็เอาใส่เบอร์หกครับ คือสีมันหนักอย่างไรครับพี่น้อง เอาคลิปนี้ไว้สำนี้เด้อพี่น้องเด้อฝากกดติดตามช่อง บ่าวด่อนคนโกนมานะครับ เอาคลิปนี้ไว้สำนี้แหละครับสวัสดีครับ